เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคย OneNightsz นะทุกคนวันนี้นะฮะผมเนี่ยจะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับคนที่เล่นคิวบาร์นะซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเจ้าตัว Terrorist มันมีความสามารถยังไงบ้างนะครับหลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้ไงอ่ะทีนี้นะครับผมเนี่ยจะมาอธิบายเล็กๆน้อยๆให้ฟังนะครับว่าไอ้เจ้า Terrorist เนี่ยมันสามารถระเบิดฐานยังไงได้บ้างนะครับเพราะว่าให้มันแบบแรงที่สุดนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Terrorist ตัวเดียวนะนี่นะหนึ่งตัวนะครับสำหรับอานุภาพในการระเบิดนะนี่ก็คืออย่างนี้เลยนะฮะ
Our base is under attack.
แค่นิดเดียวเองนะแต่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าการระเบิดเนี่ยมันมีมีอานุภาพร้ายแรงมากแค่ไหนนะ
Unit.
ดูนะดู
Unit lost.
เป็นไงฮะทุกคนนี่คืออานุภาพร้ายแรงของ Terrorist มันอ่านว่าอะไรวะ Terrorist นะอ่ะเอาเป็นว่ามันชื่อว่า Terrorist แล้วกันนะทุกคนนี่ครับนี่คือความสามารถของมันถามว่าทำไมมันถึงแตกต่างกันขนาดนั้นนะใช่ไหมเพราะว่ารัศมีในการระเบิดของมันนะครับยิ่งเราเอาตัว
Training.
Terrorist
Unit ready.
ไปอยู่ใกล้กับไอ้เจ้าฐานที่เราจะระเบิดมากเท่าไหร่อานุภาพมันยิ่งร้ายแรงมากยิ่งขึ้นนะครับดูอีกทีนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมผมเนี่ยพยายามกดเข้าไปให้มันใกล้ที่สุดแล้วนะปึ๊บ
Ready. Our base is under attack.
เนี่ยมัน แค่นี้คือมันยากมันยากมากที่เราจะเอา
Unit lost.
Terrorist ไปอยู่ใกล้ๆฐานให้ได้ขนาดนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะนี่คือใกล้แบบใกล้มากๆนะครับแล้วก็
Unit ready. Unit.
นี่คือการระเบิดที่มันเอาตัว
Unit lost.
Terrorist มันอยู่ใกล้กับฐานมันก็จะได้อานุภาพร้ายแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นนะฮะการที่เราใช้ Terrorist ให้ได้คุณภาพมากที่สุดเนี่ยอาจจะต้องใช้ถึงสองตัวนะครับในการระเบิดแต่ด้วยด้วยการที่เราจะเอา
Unit ready.
Terrorist เข้าไปสองตัวพร้อมๆกันอย่างเงี้ย
Our base is under attack.
เนี่ย คือมันเป็นอะไรที่ยากมากครับเพราะฉะนั้นนะผมมีอีกเทคนิคหนึ่งเนี่ยฮะในการลำเลียงคนเข้าไปโดยใช้รถตัวนี้ครับ
Unit lost.
Flank Truck นะฮะมันคือรถสอยหรือว่ารถ ไอ เอฟ วี นั่นเองที่บ้านเราเรียกกันว่ารถตุ๊กๆฮ่านี่ครับ เมื่อกี้เราใช้สองตัวในการระเบิดฐานนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปสองตัวเหมือนกันปั๊บเนี่ยเวลาเราลำเลียง
Construction complete.
Terrorist เข้าไปที่ฐานเนี่ยมันก็จะนี่นะปั๊บลงมา
Our base is under attack.
มันก็ยังไม่ระเบิดเห็นไหมคือมันค่อนข้างจะเบามากๆเพราะฉะนั้นนะฮะการที่เราจะเอาคนลำเลียงเข้าไปในตัวรถเนี่ยมันก็เป็นข้อดีนะที่เราเนี่ยจะกันฝ่ายศัตรูที่จะใช้อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหมาหรือว่าคนเนี่ยตั้งรับไว้นะครับถ้าเราเดินเข้าไปตรงๆเนี่ยมันยากมากอ่ะทีนี้นะครับเมื่อกี้สองคนเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูสามคนบ้างครับว่าอานุภาพจะเป็นยังไงนี่คือสามคนนะครับ
Unit lost. Unit. Unit. Unit ready. Our base attack.
เห็นปะ มันไม่ระเบิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ตัวที่วิ่งเข้าไปตัวแรกเนี่ยมันระเบิดก่อนนะทุกคนมันระเบิดไปก่อนแล้วครับอีกสองตัวมันไม่สามารถที่จะเข้าไประเบิดได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยได้อานุภาพแค่นี้เนี่ยแนะนำว่าเราจะลำเลียงเข้าไปทีละคนอย่างนี้ได้
Unit lost. Unit promoted.
ไหม
Our base is under attack.
คือมันได้เว้ยทุกคน แต่ลองคิดดูนะ ถ้าเราเอาคนแรกเข้าไปแล้วเนี่ย คนที่สอง คนที่สามเนี่ยศัตรูก็ต้องเอาอะไรมากันแล้วใช่ไหมเพื่อไม่ให้มีระเบิดลูกที่สอง หรือลูกที่สามอีก เพราะฉะนั้นนะฮะ การที่เราจะใช้ terrorist เกิดประโยชน์มากที่สุดไวที่สุดลำเลียงขึ้นรถเลยครับปั๊บเข้ามาปล่อยอย่างนี้ เรียบร้อยครับ แต่ว่าอย่างนี้ครับทุกคนคือการที่เราจะเอาเข้านี้นะมันก็ค่อนข้างยากถูกไหมเพราะว่าอะไร เพราะว่ากว่าที่เราเนี่ยจะเอาคนลงจากรถได้หมดนะฮะกว่าจะให้ไอ้ terrorist เนี่ยมันระเบิดฐานได้เนี่ยมันใช้เวลาพอสมควรนะ แต่ทีนี้เว้ยทุกคนผมจะลองใช้ตัวนี้ดูครับเคซี่อีวานนะนี่ตัวนี้เวลาเราเอาไปผสมกับอ่าคนอื่นเงี้ยมันจะมีอานุภาพร้ายแรงเว้ยเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูการผสมผสานกันระหว่างเคซี่วันกับ Conscript นะฮะดูนะทุกคน ปั๊บติดระเบิดเป็นอย่างงี้ครับ ถ้าอย่างเงี้ยคือเดี๋ยวดูนะห้าวิประมาณ ห้าถึงหก วินะฮะมันจะระเบิดตัวเอง
Construction complete.
เห็นปะคือความสามารถของเคซี่อีวานนะ แต่เมื่อเราจับไป combo กับตัวอื่นนะ อย่างเช่นเราจัดไป combo กับอันนี้เลยครับ ไอ เอฟ วี นะ เดี๋ยวดูนะครับ เมื่อกี้ห้าวิใช่ไหมถึงระเบิด เดี๋ยวดูนะ ปรับ อ่ะ เนี่ยครับ มันก็ยังอยู่นะทุกคน มันยังไม่ระเบิดไปไหนนะครับ เพราะฉะนั้นนะ ผมคิดว่านะทุกคน เราควรจะยัดเข้าไปใส่ ไอ เอฟ วี ครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวดูนะว่าอานุภาพมันจะเป็นยัง ไง
New rally point established.
ปั๊บ เข้ามาอยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วลองกดตัว ดีดูครับ
Unit lost.
เห็นไหมมัน ลงมาแล้วมันระเบิดไว้ทุกคน
Our base is under attack.
นี่คือความโกงความเกรียนของมัน
Training.
อันนี้ผมให้ดูนะว่า
Unit ready.
Conscript เนี่ยมันเข้ามาแค่คนเดียวแล้วระเบิดได้ขนาดนี้ คนเดียวเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะระเบิดฐานนี้นะ อันนี้คือเข้ามาแล้วนะ เราก็ทำการวน ลูป
New rally point established. Unit lost.
ดูความต่างระหว่าง Conscript กับอ่า Terrorist นะ ต่างกันนิดนึงนะฮะ ต่างกันนิดนึง แต่ด้วยราคาของ Conscript เนี่ยแค่หนึ่งร้อย แต่ว่า Terrorist เนี่ยสองร้อย อ่ะ ทีนี้ครับ เราจะลอง Terrorist กับ Conscript อย่างละสองคนดู เพื่อความชัวร์นะครับ
Unit
ขออนุญาตซ่อมแซมก่อน เอาเข้ารถไป อ่ะ อันนี้คือ Conscript สองคนนะทุกคน ดูนะครับ ดูเดี๋ยวดูดูดู อันนี้คือเลือดเต็ม เลือดฐานเต็มแล้ว
Unit lost.
เกือบระเบิดเหมือนกันนะ อ่า เดี๋ยวเราลอง Terrorist สองคนดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราลองดูกระถางนี้นะ ปั๊บ
New rally point established. Our base is under attack.
เป็นไงครับคือเรายอมเสียเงินเพิ่มอีกแค่หนึ่งร้อยนะ
Lost.
เพื่อหวังผลในการทำลายล้างที่มันมากขึ้น ดีกว่าเราใช้ Conscript ที่หนึ่งร้อย แต่ว่าเราไม่สามารถพังฐานเขาได้เนี่ย ยอมเสียเพิ่มอีกร้อยหนึ่งเนี่ยคุ้มกว่านะ อย่างน้อยๆเนี่ยเขาไม่มีโอกาสที่จะได้ซ่อมนะครับ นอกจากสร้างใหม่อย่างเดียว เพราะฉะนั้นนะผมคิดว่าเราควรจะใช้ Terrorist ผสมกับ Crazy Ivan แล้วก็ผสมกับ ไอ เอฟ วี ครับ เป็นสาม combo นะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนฐานบ้าง เราลองเป็น Battle Lab ว่า
Building.
จะทำลายได้ไหม
Cannot deploy here.
เออผมลืมบอกทุกคนไปครับว่าไอ้เจ้า
Unit ready.
รถถัง ไอ เอฟ วี เนี่ยไอ้รถตุกๆของเราเนี่ยเวลาเราเอา terrorist นะฮะที่ติดระเบิดจากเคซี่วันเข้าไปแล้วเนี่ยนะพอเราวิ่งไปถึงฐานไหนเรากดปุ่มตัว D ตัวเดียวปล่อยคนลงมาแค่นั้นครับมันระเบิดเลยอ่าเดี๋ยวเราดูอันนี้นะว่าจะใช้กี่คนนะครับในการระเบิดผมใช้สองคนนะสองคนสองคนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะระเบิดได้ไหม
Our base is under attack.
อื มเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ
Building. Not deploy here.
โอเค เดี๋ยวเมื่อกี้สองคนแล้วมันอาจจะรุนแรงไปนิดนึงเดี๋ยวผมลองคนเดียวดู ดูดิว่าจะระเบิดไหมครับ นี่ Battle Lab นะแบบอยู่ใกล้ชิดใกล้อย่างนี้เลยนะกดปุ่ม D ตัวเดียวนะฮะทุกคน
Our base is under attack.
เกือบระเบิดนะฮะเพราะฉะนั้นนะผมคิดแล้วครับว่าเราใช้สองคนดีที่สุดนะฮะขออีกทีขออีกทีเพื่อความชัวร์นะเพื่อความชัวร์
Unit lost. Building.
ว่าสองคนมันระเบิดจริงๆนะครับ ดูนะทุกคน
Our base is under attack.
ระเบิดครับถึงแม้ว่ามันจะวิ่งออกมาไม่เกี้นิดนึงนะฮะแต่ด้วยอานุภาพของมันก็ทำให้มันระเบิดฐาน Battle Lab ได้ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะโกงนะครับ สำหรับคิวบาร์นะเพื่อนๆถ้าคนไหนอยากจะลองก็นำไปลอง
Construction complete. Cannot deploy here.
ดูก็ได้คือเอาจริงๆอ่ะไอ้เจ้าเคซี่อีวานกับไอ้ Terrorist เนี่ยมันสร้างแค่เรดาร์แค่นี้ครับเนี่ยสร้างแค่ฐานเนี่ยฐานเดียวเท่านั้นเราก็จะได้สองตัวนี้มานี่เดี๋ยวผมจะขายขายนี้ให้ดูเห็นไหมเคซี่อีวานมันหายไปแล้วพอเราสร้างขึ้นมาปุ๊บ
Building. Sold. New construction options.
เคซี่อีวานกับ Terrorist มันก็กลับมาเหมือนเดิมนะอ่ะอันนี้ก็ประมาณนี้เวลาเราเล่นกับ bot hard เนี่ยเรามักจะเจอ combo นี้เป็นประจำนะครับ bot มันชอบเอามานะอย่างน้อยๆคือสี่ตัวแน่ๆโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับอาจจะเล่นหลายๆหลากหลายรูปแบบนะครับก็ลองดูว่าเราจะใช้แผนการนี้ในช่วงไหนนะผมคิดว่าจะมีใช้ไปกว่าครึ่งครับแค่เราระเบิดฐานเขาถูกฐานโดยเราเนี่ยจะเรียงความสำคัญ ของฐานแต่ละฐานไปก่อนนะอย่างถ้าผมเล่นนะอันนี้ส่วนตัวเลยนะครับไม่รู้ว่าคนอื่นจะเล่นเหมือนผมไหมส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะตัดโรงแร่ก่อนครับพยายามทำลายโรงแร่เขาให้ได้ก่อนเพราะว่าไอ้โรงแร่เนี่ยมันเป็นตัวที่หาเงินเนี่ยเออมันเป็นตัวที่ทำให้เขามีเงินในการสร้างนู้นสร้างนี่ถึงแม้ว่าเราจะไปทำลายฐานคนแต่ถ้าเกิดเขามีฐานแร่เพื่อจะไปหาเงินเนี่ยเขาก็ยังสามารถสร้างโรงคนกลับขึ้นมาใหม่ได้อะไรเงี้ยคือเราก็ต้องดูนะแต่ถ้าให้เลือกความสำคัญระหว่างโรงแร่กับฐานแม่ผมเน้นไปที่โรงแร่มากกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่มีตังค์คือเขาสร้างอะไรไม่ได้เลยเว้ยต่อให้มีฐานแม่ก็เถอะอ่ะประมาณนี้นะอันนี้คือวิธีการเล่นของผมนะครับผมก็จะเน้นไปที่ตัดเงินแล้วก็ค่อยไปตัดอย่างอื่นนะครับอ่ะหลักๆประมาณนี้โอเคถ้าคลิปนี้เห็นว่าเป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
Spy plane ready. Unit promoted.
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับหรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับแล้วเจอกันทุกคน see you.